สิ่งที่จะต้องระวังนะครับเวลาที่เราจะซื้อที่ดินนะครับไม่ว่าจะซื้อที่ดินเพื่อปลูกบ้านซื้อที่ดินเพื่อการลงทุนก็ตามนะครับสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยมีอยู่ประมาณ สองสาม เรื่องนะครับวันนี้เอก Property Man เนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ หลายคนคงอยากได้ที่ดินอยากซื้อที่ดินนะครับเก็บไว้เพื่อเป็นการลงทุนนะครับแต่ว่าการซื้อที่ดินเนี่ยมันมีเทคนิคนะครับในการเลือกนะครับในการเลือกทรัพย์นะครับว่าทรัพย์ตรงนี้เนี่ยควรจะซื้อหรือไม่ควรซื้อเนี่ยครับง่ายๆเลยนะครับสิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือว่า ถนนต้องกว้างตั้งแต่ หก เมตรขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเราเป็นคนที่ซื้อที่ดินมาแล้วเป็นเพื่อแบ่ง จัดสรรนะครับแบ่งล็อกขายอะไรต่างๆเนี่ยผมแนะนำนะครับให้ แปด เมตรขึ้นไปนะครับมีความกว้างของถนนแปดเมตรขึ้นไปเป็นแปดเมตรเป็นสิบเมตรสิบสองเมตรอะไรเงี้ยท่านไม่ต้องไปเสียดายนะครับไม่ต้องไปเสียดายเนื้อที่ที่ดินนะครับที่มันหายไปกับการที่เราแบ่งเป็นถนนนะครับเพราะว่า เราสามารถที่จะเอา พื้นที่ที่ดินมูลค่าที่ดินที่มันแบ่งเป็นถนนเนี่ยไปบวกในราคาที่ดินที่เราแบ่งล็อกจัดล็อกแบ่งจัดสรรในการขายได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนนะครับแต่พอที่ดินที่มีถนนหน้ากว้างเนี่ยมันจะทำให้มูลค่าของที่ดินเนี่ยมีราคาสูงขึ้น หลายคนเคยเจอไหมครับว่าสมัยก่อนเนี่ย เราไม่มีรถกันเราใช้ การเดินหรือยานพาหนะที่เป็นจักรยานเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะครับในกรุงเทพเองหรือต่างจังหวัดเองเนี่ยถนนจะแคบมากเลยนะครับก็คือจะประมาณสามเมตรสองเมตรสี่เมตรอะไรเงี้ยครับรถสวนกันแทบจะไม่ได้นะครับเพราะเขาไม่ได้ออกแบบเผื่อไว้นะครับว่าอนาคตเนี่ยเราจะมีรถมาวิ่งเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถนนเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าถนนแคบมันมีข้อจำกัดในเรื่องของการก่อสร้าง ในเรื่องของระยะร่นเรื่องของระยะร่นของอาคารนะครับเรื่องของความสูงของอาคารเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะครับว่าถ้าจะเลือกซื้อที่ดินนะครับขอให้เลือกที่ถนนเนี่ยเป็นถนนสาธารณะและมีความกว้างตั้งแต่หกเมตรขึ้นไปต่อมานะครับที่ดินอีกแบบนึงก็คือว่าที่ดินที่ติดกับลำรางนะครับที่ดินที่ติดลำรางเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะเห็นว่ามีลำราง เอ่อ เป็นห้วยหนองคลองบึงอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเราซื้อที่ดินประเภทนี้เนี่ยถ้ามันหน้ากว้างตามลำรางหรือตามห้วยหนองคลองบึงเนี่ย นั่นหมายความว่าที่ดินเราเนี่ยอาจจะมีความลึกจากถนนหรือจากเขตแดนด้านหน้าเนี่ยไปถึงลำลำรางเนี่ยอาจจะน้อยพอมันน้อยปุ๊บเนี่ยระยะร่นของตัวอาคารเนี่ยที่จะต้องร่นจากลำรางเนี่ยเข้ามา แล้วร่นจากถนนด้านหน้าเนี่ยเข้าไปอีกเนี่ยมันจะทำให้เหลือพื้นที่ในการก่อสร้างเนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้น ระยะของลำรางเนี่ยถ้ามาตรฐานทั่วไปถ้าลำรางเนี่ยไม่ได้กว้างมากนะสามถึงหกเมตรสิบเมตรอะไรประมาณนี้ก็ต้องเว้นอย่างน้อยสามเมตรหกเมตรแต่ถ้าลำรางกว้างถึงแบบสิบเมตรขึ้นไปยี่สิบเมตรอะไรเงี้ยก็ต้องเว้นระยะห่างจากลำรางเนี่ยเป็นหกเมตร สิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้เหลือพื้นที่เนี่ยในการปลูกสร้างเนี่ยน้อยแต่ถ้าเรามีที่ดินเป็นไร่ไร่สองไร่สามไร่เนี่ยเอาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถที่จะซื้อที่ดินประเภทนี้ได้นะครับแต่ถ้าเป็นที่ดินน้อยๆนะครับขอแนะนำนะครับว่าดูก่อนนะครับว่ารูปทรงที่ดินเป็นยังไง เป็นผืนผ้า แนวกว้างตามลำราง หรือเป็นผืนผ้าลึกไปหาลำรางอย่างนี้ครับ แบบนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับ แล้วก็แบบที่สามนะที่ดินที่อยู่ใกล้กับแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับ บางทีเนี่ยเรามองด้วยสายตาเนี่ยเราบอกว่าที่ดินของเราที่เราไปซื้อเนี่ยมันมีระยะห่างแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยเยอะอยู่นะครับ แต่ ปรากฏว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงนั้นเนี่ยมันมีความแรง กำลังส่งของไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยจะมีการรอนสิทธิ์ที่ดินประเภทนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเว้นจากระยะ ห่างจากเสาไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยแนวเขตของมันเนี่ยต้องเว้น สี่สิบ เมตร แปดสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร หรือกี่เมตรก็ตามเนี่ยขึ้นอยู่กับกำลังส่งของไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราเห็นที่ดินที่อยู่ใกล้เสาไฟฟ้าแรงสูง อยู่ในรัศมีเสาไฟฟ้าแรงสูง ขอให้ระวังก่อนและขอให้เช็คก่อนนะครับว่าที่ดินแปลงนั้นเนี่ยมีการรอนสิทธิ์ไว้หรือไม่ แล้วก็การรอนสิทธิ์คืออะไร การรอนสิทธิ์ก็คือการกำหนดไม่ให้เราเนี่ยใช้ประโยชน์ที่ดินได้ตามสมควรที่จะเป็นเหมือนกับที่ดินทั่วไป เช่นกำหนดการ สร้างเงื่อนไขการปลูกสร้างว่าต้องสูงได้เท่าไหร่ หรือต้องเว้นระยะห่างเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินประเภทนี้ถ้าใครจะซื้อราคาถูกแบบไหนขายถูกไม่ใช่ว่าเห็นว่าราคาถูกแล้วจะซื้อนะครับ ขอให้ตรวจสอบก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเสียใจทีหลังแล้วก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ก็ขอฝากไว้ทุกคนนะครับ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอก Property Man จะมาอัปเดตเรื่องที่ดินให้ฟังนะครับ